ว่าเอาใส่กระบอกมันก็ยังห่วย ห่วย
ถ้าพ่อเสียงกูไปใส่วะ
โอ้ย
เอามาทำไมละไม่นั่น เสียงมาอย่างในถุงบุญนั่นเนี่ย
บ่ได้เสียงมือเขาจะนี่
จอยไม่ไหม
เอาไหม
ยายข่อยหูว่าไม่น้ำโมเดลกูตบบ่ย่างมือเลยบาดเนี่ย
ไม่อยู่พี่ค่ะ
เออฉันเอาไว้หันละสัน
คือรวยหนี้ไว้เถอะล่ะ
รวยอีหยัง
ใส่ว่าสิตบเขาคือบ่กล้าตบซ้ำ
ว่าบ่เหิง
ว่างั้นดิ
บ่บ่ได้ว่านะ
บ่ได้ว่าจะได้กูได้ยินเต็มหูพี่น้องก็ได้ยินหมด
เออ
ไม่ใส่สิตบว่าซั่นว่า
ไม่ตกอยู่มือผู้ใดสิดอก
นั่นแหละ
ฮะตกหรือตบเนี่ย
ตก
ห่วยฟังผิดดิซั่นตกจังได๋เอ้า
ตกจากมือข่อยไปอยู่มือเจ้า
เออ
ข่อยยามันตกอยู่มือผู้ร้ายขโมยอย่ามันสูญหาย
เออ
เพราะหัวตกอยู่มือไทยเดียวกันก็เลยบอกว่าเอาไว้ให้ละ
เออ
อ๋อฟังผิดอืมขอโทษขอโทษ
เนี่ยเลยเอาไม่ไปบ่บอกกันเว้ยผู้ใดที่หูเรื่องหูแล้ว
ที่หลังพิจารณาให้ดี
พี่น่าหยัง
ห่วยเห็นแต่หูก็วอมก็เว้าใส่เว้ย
ไผสิจะว่าเอาไม่ไปล่ะก็บอกเขียนเครื่องหมายบอกไว้เว้ย
ไผจะมาเขียนท่านอยู่หันเดียวนี่
ที่ว่าท่านไปที่สวมเต็มเพราะว่าเขาเลิกใช้บริการสวมเต็มเขายังเขียนไว้นี่
โอ้บัก
อันนี้ก็เอาไม่ไปแล้วข่อยก็เป็นบ้าไปบอกก็ยังว่าเป็นบ้าเนี่ยเว้ย
เขาออกมาเขาก็ถอดปั๊บหรอกเขาก็ถือเดียวนี่
บ่น่าสิบ่เอาไปไว้
เอาไม่ยังเรา
หมดไม่ยังวะไม่ยังมาอยู่ในหันไว้เถอะวะ
คือเป็นแต่อยู่หัวแต่ จกมาอีกดู หุ้ย
ห่วยห่วย
เอาละเด้อบ้า
มันก็เป็นสั้น
แสดงถึงว่าเป็นสิ่งที่มีชีวิตอาศัยอยู่
ชี้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งข่อยพิสูจน์เบิ่งเลย
เสียงยังวะ
ห่วยห่วยห่วยคือเป็นสั้นวะ
โอ้มีแม่งเข้าไป
บ่กล้ามือเงี้ยดอกยามันกัด
โอ้ยเอามือแง่หรอต่อตาบ่ถึงตาติบๆนึงไง
ฟางเกี่ยว ก็ไม่เงี้ย
เอออยากให้มือแง่ เฮ้ย
ฟาดสมาธิหลายตัวแต่วะ
หลายตัวแน่นอนถ้าเสียงนั่น
โอ้ย
นี่อยู่ในนี่นะ
เนี่ย
บ่ต่ำกว่าหนึ่งตัว
คนก็ต่ำกว่าหนึ่งตัวก็มีแต่แต่คอนเท่าแล้ว
ไม่ยังไม่ยังไง
ซ่องมึงเนี่ยเอา
มีบ่
เห็นบ่เห็นบ่
เจ้าเสียยังนี่
ขอไอ้มันขึ้นบ้าน
อย่าไป
มันอยู่เลิกมันอยู่เลิก
อย่าไปเคาะฟังข่อยก็ได้
บ่เคาะบ่ได้ดอก
เกิดแม่นต่อแม่นหยังบินออกมาเนี่ยนะตอดผู้ใดหัวงอกนี่นำข่อยแม่เดี๋ยวงอกเบิดหัวน่ะ
ยาใช่ไหม ว้ายมาสั่งบ่ฟังแถวเดียวนี่
เสียง
ต่อตอดหัวงอกเขาก็จะว่าอยู่นั่น
งอมันก็บ่หนักคือเบียกกระสอบกระสัน
บ่โอ้ยเสียมันตอดเดี๋ยวมันจำเป็นยังไงมันตอดเดียวนี่
เดี๋ยวต่อมันก็ไม่แต่ตอดคนนั่นล่ะ
มันก็แมนอยู่มันก็มีใบทัดโอ้ยวัดโคตรเดือเว้ย
แนวกัดมากัน
ตอดถือมือมันใกล้ตัวละหาตอดถือไอ้เรื่องไหนหรอ
ตอดบ่เขาหรอก
บัญหามันเข่าเอ้า
เขาทั้งลานทั้งหงอกมัน
โอ้ยหากว่าจะเฮ็ดตัวเดียวตัวเดียวอะไร โอ้ย
โอ้โกนเลย
เสียงมันมันสิอยู่ได้บ่
มันต้องขึ้นมาอย่างเงี้ยซ่องมึงกันนะ
ยังไง
เห็นบ่คันบ่คอมันก็บ่ขึ้นมาเห็นบ่
แม่งผู้หรือต่อ
เบิ่งบ่ถนัดว่ะ
ไม่หยังเหรอ
มึงไหม
เห็นแต่แต่ตามัน
เออ ซ่องไหมซ่องไหม
ช่องไหมช่องไหม
บ่มันแมงภูบ่มันตอดอก
ไม่หยังเหรอ
บาง
เล่นบ่
เห็นเลยตั้งแต่เห็นเลย
มาลาบกิน
เห็นตาคือตาคนนี่ล่ะแต่ว่าตาหน่อยๆวะ
ให้ข่อยเบิ่ง
โอ้ยตาเจ้าเนี่ย
เจ้าเสียวไปเหลียวไปใส่เดือนเจ้า
เลี้ยวบังเลี้ยวบัง
เจ้าเหลียวไปใส่
โอ้ยตาแม่
บ่เห็นเลย
เขาให้ซองเขาหู้หัน
เออ
จับเอาถึงอยู่ยืนตื้นๆนะ
เออ เอาเอามาลาบเด้อขึ้นเป็นบางเด้อ
อุ้ยลาบแซ่บเลย
ข่อยแนมบ่เห็นเลยนึงหัน
อู้ดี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 
เอากินเป็นตีบ้างนี่
หน่วย
ดกขนพร้อมด้วยเถอะ เออดกนั่นนั่นนั่น
ลกคนลกคน
นั่นนั่นโอ้ย
หอดคิ้วข่อยแล้วอย่าตื่นอย่าทวงเวลาสีเดียวกันซื่อๆหรอกห้ามหัวขวนเลย
เออ
เนียงน้องบอกไอ้
เออ
เนียงเนียงเอ้ยไอ้นี่บ่เคยเห็นไผละออเนียงเนียงเอ้ยไอ้นี่บ่เคยเห็นไผละออเจ้ามักละพี่นิ่งน้องบ่เจ้ามักละพี่นิ่งน้องบ่มางามแท้นอนอสาวสุรินทร์
เสียงดีมากเลย แจ๋วมากแจ๋วเชื่อมเชียงเชียง <laughs> ขอบคุณมากที่ชมว่างาม
สาวเอ๋ยเมืองสางมายามเจ้ายางแล้วคือสางสังสิทธิ์สาวเอ๋ยเมืองสางมายามเจ้ายางแล้วคือสางสังสิทธิ์ อยากมาเป็นเคยสุรินทร์อยากมาเป็นเคยสุรินทร์ว่ายังไงยุพินมักพี่นิ่งน้องไหม
ดีมาก ได้เลยได้เลย สาวกันตรึมยินดีต้อนรับคนขอนแก่น ตาหิมหิบก็เอาดอก อยากได้ลูกเขยอยู่เดียวนี่
นิ่งน้องคนนี้คู่ยังบ่มียังหาบ่ได้
ยังเป็นโสดอยู่
นิ่งน้องคนนี้คู่ยังบ่มียังหาบ่ได้ที่มีก็มีแต่เมียใหญ่โอ้ที่มีแล้วก็เลิกกันไปเขาหาว่าอายโตเตี้ยโตดำ ปากกลางไส้ลุยไปลง
อืม แม้น่าสงสารเมียหนี <laughs> ไม่เป็นไรไปอยู่จังหวัดสุรินทร์ก็แล้วกัน
มักอายสนเนาะเนาะอายบ่ชีก็ให้น้องตกต่ำ มักอายสนเนาะเนาะอายบ่ชีก็ให้น้องตกต่ำ เมาหัวหน้าหมอลำเมาหัวหน้าหมอลำไปอยู่ประจำกับวงกันตรึม
แม่เหมาะเลย เป็นหัวหน้าหมอลำซะด้วย เดี๋ยวจะมอบให้เป็นพระเอกกันตรึม <laughs> ดีมากไปเรียบกุด อาหมวยไอ้ I want you sing กันตรึม song for อานิ่งหนังลูก
ได้ยินแล้วจะเป็นตาคำคำพูดคำจาของอานิ่งหน่องได้ยินแล้วจะเป็นตาคำคำพูดคำจาของอานิ่งหน่องเพิ่งเจอก็รีบจับจองเพิ่งเจอก็รีบจับจองไม่ดูเจ้าของรุ่นราวคราวอา
อย่าโยนลงไปตารางมันสิถือพี่ถือน้องโยนหนีเขาป้าไปหุ่นเปียงนั่น
กระหม่อมขแมนี่น้องไม่ค่อยละอออย่ามายอดีกว่า กระหม่อมขแมนี่น้องไม่ค่อยละอ อย่ามายอดีกว่า ถ้าสวยก็ก็เข้าวิวา ถ้าสวยก็ก็เข้าวิวาคงไม่ได้มาน้องแสดงกันเรือ
เพราะท่านพ่อเนื้อคู่ซื่อๆดอก
ถึงอาบ่ไม่เมียอีหลีก็บ่น้อยดอกตีสาวโจะปรือปรือ
บ่ท่านมีล่ะบ่ท่านมี
ถึงอาบ่ไม่เมียอีหลีก็บ่น้อยดอกตีสาวโจะปรือปรือ รวมตัวกลัวสาวกระซึมรวมตัวกลัวสาวกระซึมกลัวสาวกันตรึมซึมเพราะมองมองลา
เสียใจมันใจได้รวดตัวคนบ่เป็นต้มคนบ่เป็นบวชห้องก็ซิกวังสองเดือน
ก็เอากันอย่างนี้ได้ไหมถ้าอยากได้หนูไปเป็นคู่คำ
เอาจังไหนบอกเบิ่ง
ก็เอากันอย่างนี้ได้ไหมถ้าอยากได้หนูไปเป็นคู่คำ
เอา
จงเลิกวงหมอร้องหมอลำจงเลิกวงหมอร้องหมอลำไปเล่นกันตรึมจากสะบึมและค่ะ
เลิกล่ำเศร้าล่ำ เศร้าบ่เศร้าเศร้าบ่เศร้า คันบ่เลิกก็บ่ได้เมียล่ำก็ได้ เอาจ้อย งานล่ำรับไว้เลยละพากันล่ำเอาเลยเด้อข่อยบ่ได้อยู่นำเด้อ
เอ้าเขาเจ้านี้ผู้ใดสิพาเด็กน้อยไปเหี่ยว
ก็บักนอดนั่นเด้
โอ้
มันเฮ็ดเป็นหมดทุนแนวต้องโอ้สวัสดีครับหัวหน้า
หัวหน้า
เอาหัวหน้ากันตึมบ่แม่นติ
โอ้สวัสดีครับ
เฮ้ย พ่อนางเอกตัวนี้
บอกสวัสดีครับหัวหน้าพ่อเฒ่า
เออ ไว้
โอ้ยิ่งควบเลยบัดเนี่ย
แหลมหลอดกูล่ะไปตลาดนี่ละ
ไปยัง
ไปซื้อกับเขากับป่ามาให้มันแล้วซะเถาะเลี้ยงแขกเลี้ยงคน
เฮ็ดเลี้ยง เลี้ยงหยัง
สิแต่งงานเด้
โอ้เอาด้วยนี้เลยบ่พี่
เอาเป็นครูเจ้าบ่าวเนี่ยเด้อ
ฮะ เฮ้ยมันแต่จากอายดิ
โอ้
บ่อายหรอก
สิได้กินลาบงัวที่สันน่ะ
เออเฮ้ย
อ่าประกอบเอ้ย
ประกอบ
อ่าซอยข้าวคั่วแน่เด้อ
ฟองผ้าเฮ็ดติ เอาหัวเขาตำมาตัว
อันตกลงสิไปอยู่สุรินทร์บ่เอา
ตัดสินใจแล้ว
ห่วย
สิไปอยู่สุรินทร์มันจังได้กินสุราคันผู้ใดบ่กินสุราจะผ่านมาแถวจังหวัดสุรินทร์ แม่นบ่น้อง
ว้าย น้องจะได้พอกำนั่นตัวนั้นน่ะ
บอกกำนันตั้งแต่มันคือจังสีไปทั้งสจหมดแล้ววะ
โอ้ยบ่ได้เป็นดอกสจ
ร่องเสียงมันนั่นจัง
อัน บ่บ่เสี่ยงดอกอายุเกินล่ะ
โอ้ย
สู่วัยรุ่นเขาบ่ได้ดอก
ให้สั้นอ่ะ
บ่ สิมาเป็นสจซะเจิงไหนอายุเกินล่ะเขาบ่เอา
เกินก็เอารถคอยตีกาให้ดอกขอหัวละร้อย
โอ้ย เห็นแก่เงินแท้เนาะ
อันนั้นร้อยนึงก็ดีนะ
พูดน่ะบ่เขากินเจ้าของกันนะล่ะ
กินตังหวนแต่ว่าตั้งแต่ข่อยย่างย่างได้อยู่ไหม
ขายสิทธิ์ขายเสียงให้เขาเอาไปถอนทุนนั่นบ่ โอ้ย
เศร้าหน้าเศร้าหลังกันสจแปลว่าหยังหูจักบ่บุ
เออ
เจ๊สมบูรณ์จักเลย
เออ
ไม่หยังสจ
เสาจวน
เฮ้ย
บอกเป็นตัวตีบตัวแดง
เจ้าใจเพิ่นไปเป็นลักงัวบ่
อ๋อ โอ้ย
จะถือสมถือสาสอที่ละคนเมาเมามาแล้วให้มันหันหนาหน้ามันหันกว้าง ง้อขั้วมืออยากเขาอยู่เราเต็มล้นอังสาง
เมาแล้วบอกเป็นตัวตีบ
แมนหมดสหาย
มันไว้ข้าเขาป้าแล้วบัดนี้
เขาปลาแล้วเด้อวัน
เออโอ้ยเหยียบตีนเหยียบตีนควายแล้วล่ะเว้ย
ดึงออกใช่ไหมล่ะ
เหยียบตีนมูเลยมูดึงออกโอ้ย
ขี่ขั้นทุกออกว่ะ
แน่ โอ้ย
หนูจะว่าเจ็บก็ดึงออกไป
พูดล่ะเมาแล้วเป็นไปทั่ว
อืม
เอ้ยกูจะไปมาละมาลอยมึงจะ
ไปจังได้เฮือนซองมีบ้านมีซองอยู่นั่น
โอ้ยกูจะมาสร้างแท้ละสแต็กเราหักนี่ไหมเหรอ
ท้องมันว่าง
นั่น
บ่ได้กินมาสันสมอกสะแมก
อืมก็เลยที่แตกละถามหากับแก้ม
พูดล่ะพูดล่ะปล่อยล่มหัววัดพื้นซะเนาะ
ได้สมพักเสียนก็มาพลิกนวลเนี่ยก็จะคักแท้
ว่าได้ดอกสมบักเสียนมันสูดอ่ะกินแล้วเจ็บท้อง
อันเฟียนหาดี ดีแนวได้พิษพญาติเจ้าของนั่นสิแตกเข้าไปหลายๆที่อาหารทะเลนั่น
ทะเลพอมึงตีสมพักเสียน
เขาว่าเป็นกุ้งแช่น้ำปลา
เมาแล้วเป็นไปไงล่ะวะนี่
โอ้ยกูจะไปทั่วทีบทั่วแดนมึงได้หัวสุบขั้นหัวมึงจะเด้
ห่วย
โอ้ยเถียงมีเฮือนมีก็ไปนอนเฮือน
โอ้ ยหลอกเดี๋ยวมาขึ้นโซฟาแต่
โซฟาแล้วเมาผู้เดียวมวนผู้เดียวหนวกหูเทบ้านว่าสัน
ข่อยสร้างสำเร็จละ
ต้นไม้มันจะแล่นไปเส้นน้ำกวนกันลอยลอย
บ่ได้แลนมันตั้งอยู่กับมันพุ่นละ
โอ้ยเนาะปล่อยแล้วมันหัวซักดอกเว้ย
โอ้ย หนวกหูเทบ้านจังสิเขาสิมีเขา
เอาละฮะนี่
ไม่หยังล่ะ
ลำ
เออล่ำซ้ำมันจังสวง
โอ้ย เออเอา
เอาละฮะนี่ละสิมีความเว้ากันว่าจ๋าบอกเขาสาวสาวไม่ห่างฟังไว้แน่เด้อ
โอ้ยเนาะ
บ่
อย่าเยอดเย่อให้ทวงเวลา
เอา
ปาตะกถาหน่อยเดี๋ยวพ่อหู
โอ้ เออ
เรื่องครูละไปมักลูกศิษย์
พูดล่ะ
ลูกศิษย์ละเป็นลูกพานโลง พานโลงละแม่น้องตะของ
เอา
ไปละบ้านี้
ตะของละแม่นพีพานโลง
เอา
งงงงเด้อดังเด้อเติมเติม
ห่วยล่ำซิ่งเหมือนตัวนี้เนี่ย
พูดล่ะ โอ้ยจังให้ไฟใหม่แท้
ลำสิ่ง จังให้นายกไข่นิ่งหน่อง
เอา
เนี่ยบอกว่าอะไรเลย
มัวหมองเราว่าต้องเป็นห่วงส่วนคุณครู่น้องขอประท้วงเท่าหนาอย่ากระทำเลอะรังเลอะเติมเติม
โอ้ย ล่ำบ่ได้เรื่องได้เล่าไปฟังดอกแนวนี่
มามักล่ำมักเพ่งบ่เนี่ย
เพลงได้อยู่บ่
ค่อยขับรถทัวร์ตำมามัวค่อยตาย
เป็นหยัง
วิ่งออกจากหนองคายมาตามสายมิตรภา
อ๋อเป็นโซเฟอร์
พ ออกมาจากเข้าปากข่อยหาวงาบงาบ
ไม่ โซเฟอร์รับล่ะ
จักเป็นอย่างบ่ทราบมันหาวงาบหาวเอ้ย
ตายแล้วเด้อบ้านนี้
ออกมาจักหน่อยข่อยบ่หูสึกตัว
เอา
คนก็เต็มรถทั่วสิหูทึกตัวบ่นอเอ่ย
ไม่สิตายหรือสิยังเนาะบ้าน
รถลงถนนแถวบ้านโน่นสะอาดเลย
นานไปว่าแล้ว
กำเวรข่อยเอ้ยไปเหยียบกระเทยขายแต
กูล่ะไปขายไก่ทางโพดกระเทยกระได
ง สะดุ้งขึ้นจังหูว่าข่อยเจ็บปวด
นาน
หยุดทึ่งหลังคาป้อมตำรวจมือกำขวดกระทิงแดง
ว่าท่านได้กินเลยที่สันนี่
ลงบ่ได้มันเจ็บหลายคือหนาแข้ง
โอ้ฝงดง
มันหักออกแหลงแยงทั้งสองแข้งสองขา
สมน้ำหนาโซเฟอร์
ที่อื่นคนซอยกะยานเขาต่อยตีซ้ำ
ตีแล้วเห็นรถเขาล้มเลย
ย่านตำรวจมากำข้อเขาตะล่างคือว่า
โอ้ยโอ้ยเมาแล้วขับรถเว้ย
โอ้
เลยกันใส่ตอดลงไปจากหลังคาตกมาถือขามามันหย่องก่อนซาจนอ่วม
สมน้ำหนาแน่โอ้ย
ที่แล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 
บ่ต้องนี่แหละ บ่ต้องดนตรีบ่เอาก็ได้ โอ้ยยังมีโซโล่บ่โซโล่ดอก
ตลอดตลอดตลอด ตลอด
มันเป็นไง
ลงเลยกดดันลงเลย
เออลงเลยกูด่าลงเลย
เดี๋ยวแล้วก็วานสันวานเสีย
บ่ต้องกูด่าไม่ยัง
ขอขอเวลานอก
ขอเห็นยัง
ยิ่งกระตาย
เออยิ่งจังไหนบ่มีปลามีแต่คนนั่งสำราบอยู่นั่น
ปวดเหี่ยวปวดเหี่ยว
โอ้
ว้ายอยากอายเพิ่นตัวสิไม่เหี่ยวหยังมันว้าย
โอ้ยบอกเท่าไรเห็นเป็นบ้า
ไม่ไม่ไม่ เมาแล้วลืมหน้าลืมหลังแล้วบัดนี้
แล้วเจ้า
บ่ลืมสิไปประเภทข่อยดีลืมบ่เป็ดก็
บ่ลืมเลย
เอามือออก
ปวดกับว่าปวดรถ
โอ้ยมีแต่คนสิไปเหี่ยวจังไหนน่ะหมู่ไปนั่งสำราบ
มองไหนบ่มีคนมุดน้ำเหี่ยวติ
เจ้าจะบอกไปเป็นบ้าอะไรไอ้
โอ้ย โอ้ยเป็นแต่อยากอายผู้สาว
โอ้ยเศร้าสักวันนะ
อืม
มันสิเถือกผ่ามัน
เจ้าเบิ่งก็ได้
ถึกสร้างหัวมันอยู่นี่
สิเถือกผ่า
คนหน่อยคนหลายก็มื่นตาได้ไหม
เอาจะเบิ่งเบิ่งคันบ่เสือข่อยเอาคนนั่งสำราบอยู่นั่น
สมาสร้างแท้ละเมาเราเมาเราบ่มีนิสัยเบิ่ง
เออเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาเบิ่งซะก่อน
บ้าข้อมันคือตะวงงำ
แม่นบ่
โอ้คนหลายเลยต้น
หลายห่วย
หลายแล้วเว้ย
เกือบเขาเจ้าเห็นขี้กระเดียนตายแดด
ไว้ สิกระเดือนไผล่ะ
ขี้กระเดียนท่องใส
เอาทำไมสิตายแดด
มันเมดฝนขี้กระเดียน
เอา
เจ้าเจ้า
หมดฝนจังไหน
ขี้เดียนสมอย
โอ้ยสแต็กแล้วบ่พื้นมุกว่างลงนี่ด้วยล่ะ
มันเป็นจังไหนขี้กระเดือนนี่นี่
ฮะ
เขาม้วน
เฮ้ยแน่เขาม่วนเพราะว่าโอ้ยบอกไปทั่วแล้ว
มาได้
เมาแล้วเป็นเหตุ
เมาแล้วเป็นเหตุได้เจ้า
โอ้ย
ไอ้บิดก็ก็ไป
เอาเอา
รัดเมียว่าแล้วรัดกันอยู่คนละหมอ
บอกแต่พื้นภู เอ้าพูดล่ะ
พ่อใจร้าย
เมาจนโอ้ยเมาหลายกินหลายไปไหนจังไดเมาหลงหน้าหลงหลัง
มาท่านได้กิน
ห่วย
โอ้ย
แล้วเจ้าเมาหาสีแตกยังสนะ
หลง
ซ่อมไว้ซื่อๆมันสิอยู่สุรินทร์ในบ่อสันเลยเหรอเนี่ย
โอ้ยก็มาเสียเปรียบคนแห้งเท่านั้นบัดนี้เนาะ
หลอกให้โจมจนปวดแขนปวดขาเว้ย
มูเจ้าก็โจมคือพ่อโลกไว้ปีนาจะว่าสันว่าที่ต่อไปงานบนองไฟบ้านข่อยไปซอยโจมซอยนะ
โอ้ยสิไปโจมอีพ่ออยู่ตัว
คนเมาไล่หลาย
บ่บ่บ่
ผู้สาวก็บ่ทันได้ถาม
บ่ได้ถามผู้สาวเลยเมาล่ะ
ผมพ้นก็ตกแต่แต่ถึกจังงาเผาตก
เออ เฮ็ดทรงผมใหม่แล้วก็จังถามผู้สาวเขาว่าเออเอาเฮาผมจังค่อยเมาจัง
มาลงนี่
เฮ็ดเฮ็ดอะไรนะเฮ็ดนะ
เมาก็
มักแบบไรเจ้าสร้างมาติล่ะ
ดารานอก
ไผ
ตี
ตีติดอ่ะ
ตีลุง
โอ้
เออเอาเฮ็ด
ตีติดมันนกหวีต้น
จังค่อยถามผู้สาว
ประเภทแต่งทรงผมนี่นะยกอย่าเตียง
เออ เอา
ติงเฮ็ดหยังไง
เจ้าสุกหัวข่อยมันบ่
บ่ไปเอาเอาเอา
โอ้ยให้เขาเฮ็ดให้นะนะ
อ่านี่ มาสุกหัวแล้วมาตู้ว่ากูติงอีก
โอ้เครียดเลย รอเขาจมไว้
เสียเปรียบคนนี่ละเว้ย
เออเออ
โอ้
โอ้
ยัง
หลังอ่อนต่อ
ใจ
ลุงลุงหนวด
เพียง
มาเบิ่งงอนต่อไอ้จะมาขึ้นหนางามเสียไอ้
ใครก็เท่านั้นอยู่
เออ โอ้ยข่อยก็ไข่ก็เท่าโอ้
เฮ้ย
ไม่หยังเหรอ
หัวคนจะได้มีหลักยิ้มวะ
เออโอ้ลักยิ้มยังไปอยู่หัน
บางยิ้มฟองที่เปรี้ยวต้น
เออแป้วหยังล่ะ
ตัวข้วยเนาะ
อ๋อคือไปตก
มันตื่นไหม
ตื่นหยัง
ก็เจ้าแห่กระถินไหม
เออ
ก็กะขี้ข้วยกินยายังมาแรงเราตีนบ้านได้เลยว่าเขาเขียวๆอยู่ไหม
เออ เออ เออ
ก็เจ้าแห่กระถินตืดตึงถึงตึงตืดตึงถึง
ตึง ตึงเดินตึงตึงตึงเดินตึง
ตึงถึงตึงตืดตึงถึง ข้วยมันก็กินยาไปแงกเบิ้งเรื่อย
เออ
เออ
กินยาไปแงกเบิ้งเรื่อย
เออ
ก้มไปกินแงกเรื่อยบังตะไลตกมาแต่ใส่บุ
เออ
เป็นอะไร
ตบตึงเทิงหมดมิดซีรี
เออ
บุบลงรอขังมันก็สะเดือดจะได้คอยตกจากข้วยเสียบต่อคุณแม่
โอ้ ยจะว่าหัวแปว
หัวเสียบต่อ
เออถอดหัวออกจากของกับฟอนน้ำมูเสยละ
โอ้
เออ
เติดเติงถึงเติงเถิดเติงถึงเติดเติงถึงเติงเถิดเติงถึง
ไอ้ต้นแต่ว่า
แห่แล้วแล้วจังคิดพ่อว่าเจ้าของตัวขั้วจังแลนไปวิ่นแหม จังไปวิ่นอยู่โลต่อพวกนี้โอ้ตากูวิ่นนะวิ่นวิ่นน้ำก้น
โอ้ คุณพระคุณเจ้าเพิ่นซอยเนาะอ้ายเนาะ
โอ้ยลูกศิษย์หลวงปู่คุณเว้ย